สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เขามีของมาแนะนำอีกแล้ว เนื่องด้วยที่ว่าคุณพ่อค่ะไปเที่ยวที่เกาหลีนะคะเที่ยวเกาหลีแล้วว่าคุณพ่อซื้อของมาฝากคุณลูกค่ะ คุณพ่อรู้ว่าคุณลูกชอบแต่งหน้า คุณลูกก็ฝากซื้อ Skin Food ไปนะคะ เป็นแผ่นมาร์กหน้า แล้วก็ตัวที่เป็นมัสคาร่าของ Skin Food แต่สองอันนั้นไม่ได้จะมาพูดถึงวันนี้ค่ะเอานี้จะพูดถึงครีมทาหน้า แล้วก็พวกแบบผลิตภัณฑ์มาร์กหน้าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยไม่รู้จัก ไม่เคยใช้ ไม่เคยได้ยิน ไม่รู้ว่าที่ประเทศนั้นเขาดังยังไง เปรียบเทียบกับประเทศบ้านเราต้องเป็นยี่ห้อประมาณไหน คือไม่รู้อะไรเลยใช่ปะแล้วแบบ พ่อบอกว่า เนี่ยซื้อมาให้2ชุด แพงนะ ใช้ด้วย เอ๊ะแพงเหรอวะ อะไรอย่างเงี้ยแบบ ก็คำนวณเงินมัน 190,000 วอน ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณชุดละ 6,000 นะคะ ก็เลย เฮ้ยพ่อลงทุนน่ะเลยลองใช้ดู ใช้ตัวแรกที่เปิ้ลใช้คือเปิ้ลใช้ตัวบำรุงผิวหน้าปกติคือใช้เช้ากับเย็น มันจะเป็นเนื้อแบบเป็นเนื้อเหมือนครีมแบบน้ำๆมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ขวด คือเปิ้ลไม่รู้ว่าเปิ้ลอ่านถูกหรือเปล่านะ แต่เปิ้ลอ่านว่า Close C Doctor มันเป็นแบบเนี้ย Close S L O S แล้วก็ E 2ตัวแล้วค่ะ แล้วก็ D R แต่คิดว่าน่าจะอ่านแบบนี้ ก็ตัวนี้ผลิตภัณฑ์มันจะเป็นสีประมาณเนี้ย ขวดจะเป็นโฟมล้างหน้าหรืออะไรก็จะเป็นแบบเนี้ย สีแบบเนี้ย ถ้าใช้อาจจะสับสนต้องอ่านข้างหน้าตลอด อันนี้เป็นตัวเนื้อครีมเป็นบำรุงเช้าเย็นนะคะ เป็น Aqua Intensive Gel Cream มันจะเป็นแบบ ดีมากเขาบอก แบบมันจะเป็นแบบ เนื้อมันเป็นแบบอย่างเงี้ย แล้วพอทาแบบ มันก็ซึมไปเลยอ่ะ แบบ ใช้ดีอะขอบอกเปิ้ลใช้ประมาณ3วันละ หอมด้วย กลิ่นเหมือนพรบ้านเราอ่ะ เหมือนแบบพรกลิ่นเหมือนพรหรือโอเลสักอย่างอะเปิ้ลจำไม่ได้ละ หอมดี แล้วมันก็จะมีตัวอันนี้ค่ะ คือตัวกล่องของมันตัวบำรุง กล่องมันอันนี้เป็น Made in Korea นะคะ อันนี้ ต่อไปเป็นตัวมาร์กหน้า มาร์กหน้าเปิ้ลยังไม่เคยใช้ เปิ้ลไม่แน่ใจว่าใช้ดีหรือเปล่า แต่ว่า เดี๋ยวว่างๆจะลองใช้ดู มันจะเป็น อุ้ยขวดเหมือนกันอะแต่เป็นสีม่วง มาร์กหน้า เท่าที่ดูคู่มือมันเอามาให้นะคะ รู้สึกว่า ช่วยเรื่องริ้วรอยอ่ะ 1อาทิตย์ ใช้ 2-3 ครั้ง ก็คือว่าถ้าเราใช้ตัวเนี้ยบำรุงที่เปิ้ลบอกตัวแรกไปอ่ะ คือถ้าเราใช้อ่ะ เราก็ไม่ต้องใช้มาร์กหน้านี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ ก็ต่อไปตัวโฟมล้างหน้าโฟมล้างหน้าใช้แล้วเพิ่งใช้วันนี้ครั้งแรกแล้วก็ ใช้ดีใช้เสร็จหน้านิ่มแล้วดูหน้ามันกระจ่างแบบคือเปิ้ลเป็นคนไม่ค่อยชอบใช้โฟมล้างหน้าหรอกปาเปิ้ลชอบเปิ้ลใช้น้ำเปล่าตลอดแต่ว่าเปิ้ลก็เคยใช้เหมือนกันโฟมล้างหน้าแต่เปิ้ลมีความรู้สึกอันนี้มันโอเคอ่ะอันนี้เป็น โอ้ขวดสีแดงเหมือนกันเลย ตัวนี้อยู่ที่100 มิลค่ะ โฟมล้างหน้าที่100 มิลครีมบำรุงอยู่ที่50 มิล ต่อไปตัวอีกตัวที่เปิ้ลใช้มาพร้อมๆกับครีมบำรุงคือตัวใต้ตา ครีมใต้ตา eye cream ตัวเนี้ยมัน โอเคนะ40 มิลค่ะ กล่องเป็นสีม่วง ก็ใช้ดีมันไม่รู้สิมันใช้แล้วมันรู้สึกว่ามันดีอ่ะแล้วก็ต่อไปมี BB ครีม BB ครีมเปิ้ลยังไม่ได้ใช้คือเปิ้ลเป็นคนไม่ชอบใช้ เครื่องสำอางที่เป็น BB บรรดา BB เปิ้ลไม่ชอบใช้เปิ้ลความรู้สึกว่ามันเหมาะกับผู้หญิงที่หน้าขาวใสๆอ่ะแล้วเปิ้ลไม่ใช่คนขาวใสงอกปะBB ครีมอย่าได้สนใจสีเล็บนะคะเพราะว่าลอกแล้วนี่ไปว่ายน้ำมาลอกทุกเล็บเลยยังไม่ได้ทาใหม่ ต่อไปก็ตัวสุดท้ายมันจะมีทั้งหมด5ตัวค่ะ5ตัวเปล่าวะ6ตัวเหรอ6ตัว 6,000 อันนี้ก็เป็น Soft Peeling Gel อันนี้เป็นครีมขัด เป็นครีมขัด แต่ไม่รู้ใช้ทั้งตัวเปล่านะเป็นขวดสีม่วงกันอันนี้มัน100 มิลเหมือนกันค่ะ คือใครเคยใช้อ่ะช่วยบอกเปิ้ลทีสิว่า ถ้าเทียบกับเมืองไทยแล้วอ่ะครีมยี่ห้อเนี้ยมันเปรียบเทียบเหมือนกับครีมยี่ห้ออะไรในบ้านเรา แล้วแบบ มีใครใช้แล้วมีแบบบ่นว่าแพ้หรือมันเป็นผลิตภัณฑ์ของใครมีชื่อเสียงแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยคือเปิ้ลก็ไม่รู้มันดีเปล่าแต่ว่าเปิ้ลใช้มา 3-4 วันเปิ้ลว่าโอเคนะใช้ดี ดีโฟมล้างหน้าบำรุงแล้วก็ตัว eye cream ค่ะ3ตัวที่เปิ้ลใช้แล้วแล้วเปิ้ลว่ามันโอเคอ่ะ ก็มาแนะนำเผื่อว่าใครที่ ไปเที่ยวเกาหลีแล้วแบบเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอยากลองอันนี้ก็ลองซื้อมันมาลองดูนะเปิ้ลว่าก็โอเคแล้วก็ตามโปรโมชั่นเนี่ยมันบอกว่าถ้าซื้อเซตหนึ่งอ่ะ อันนี้ไม่ใช่แหละซื้อ2กล่องซื้อ1แถม1คืออะไรอ่ะ งงอ่ะ ซื้อ5แถม1อ๋อ ก็คือว่าซื้อ5แถม1หมายความว่าอ่ะแสดงว่าพ่อเปิ้ลอ่ะซื้อมา5อย่างแล้วก็แถมมาอย่างหนึ่งเงี้ยก็ทั้งหมด6อย่าง 6,000 บาทประมาณ 6,000 บาทไทยนะคะก็ยังไงใครที่อยากลองใช้ดูก็ลองดู แล้วก็ เห็นเขาบอกว่ามันเป็นครีมสกัดสมุนไพรกับเปลือกผลไม้อะค่ะเปิ้ลว่าโอเคมันน่าจะได้วิตามินซีหรือพวกแบบอะไรวิตามินเยอะอยู่พอสมควรเพราะว่ามันเป็นอะไรเกี่ยวกับพวกสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็ใครมีผลิตภัณฑ์อะไร ดีๆมาแนะนำบ้างก็บอกนะคะอันนี้ก็แนะนำไปแล้วแต่ว่ามันจะมีผลิตภัณฑ์อื่นที่เปิ้ลกำลังจะซื้อแล้วจะลองใช้ถ้าใช้ดีแล้วเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีเหมือนเดิมนะคะไปแล้วบ๊ายบาย วันนี้หน้าสดเขาคิ้วนี่เขาสักคิ้วเสร็จแล้วแล้วนี่คิ้วเขาลอกแล้วเป็นแบบนี้เห็นปะดูธรรมชาติปะดูแบบว่าไม่ได้แบบเหมือนคนสักคิ้วใช่ปะแต่มันอันนี้มันเป็นเพ้นท์แต่ข้างนี้มันยังแหว่งแหว่งเดี๋ยวเขาจะไปทำใหม่โอเค บ๊ายบาย